สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ต้อกะสิพาทุกคนเข้าป่าเนาะค่ะ โอ้ย เห็ดเผิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ่งใหญ่ เน่าแล้วล่ะค่ะ ไป ต้อพาทุกคนเข้าไปหาล่าเอาเห็ดเนาะค่ะ เพราะว่าต้อลืมขากล้องเนาะค่ะพี่น้อง ว่าเจ้าของจัดมาเรียบร้อยแล้วแต่ก็บ่แม่นเนาะค่ะ ไปหาล่าเอาเห็ดนำกันกับต้อเนาะจ้ะ โอ้ย กลุ่มนี้จ้ะ จุดนี้ <coughs> เป็นว่าเห็ดดำพี่น้องเบิ่งนะจ้ะ สวยงามมาก จุดอลังการ มีเกสรด้วยนะคะทุกคน มีเกสรด้วย มื้อนี้สิพาทุกคนถอนนะจ๊ะ หักขาในไปใต้นี่เลย หักขาไปในตัว เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน <laughs> ต้อลืมขาตั้งกล้องจ้า ต้อพยายามเอาอันนั้นหาไม้มาเฮ็ด มันกะบ่มีเสือกผูกเนาะค่ะพี่น้อง ต้อสิหาทดลองหาเฮ็ดแบบใดดี เห็ดก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ อยากตั้งตัดขาให้พี่น้องเบิ่งจุดๆอยู่ ก็เลยตัดสินใจถอนดีกว่าเนาะค่ะ ถ้าหักไปในนี่ได้ก็หักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดอกเห็ดอีพ่ออีแม่ อ่อนซอน ตอนนี้หนาวทุกมื้อเลยค่ะยามมื้อเช้าอ่าติดลบทุกวันค่ะติดลบ ทุกวันเป็นน้ำแข็ง อ่าทุกเช้าเนาะค่ะกว่าจะออกจากบ้านมาเก็บเห็ดได้ก็สิบเอ็ดโมง ใจมันรักค่ะทุกคน นี่คืองานใหม่ของต้อเลยค่ะมีความสุขที่สุดเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีความสุขมากได้เข้าป่าหายใจเอาอากาศโล่งๆเนาะค่ะ ช่วงนี้ต้อสิบ่เก็บไกลถนนเลยนะคะพี่น้องเก็บแบบ ติดถนนจริงๆเลยนะคะใกล้ๆรถเลย เพราะว่าแป๊บเดียวก็มืดแล้วค่ะ มาจกเอาเห็ดอยู่น้ำมอดนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ นี่ใบไม้อันเจใบใบสนนี่มักมาล่น ล่นนั่นลงแล้วมาอยู่ตรงจอมนี่พอดีค่ะ มันสิเป็นรูตรงนี้แหละค่ะนี่ค่ะ ใบสนกับสีข้างค้านี่ เวลาไปทำกินต้อง ฉีกออกนะคะทุกคน เห็ดช่วงนี้ต้องฉีกออกทุกดอกนะคะเพราะว่าบางทีมันมีอ่า มีแมงนำนะคะมีหนอนมีหนอนเนาะค่ะมีหนอนมีอย่างอยู่นะข้างในขามันนำถ้าจะทำกินนะคะ มีหนอนมีเอ่อตัวอะไรนะตัว อีหยังเลยสิพุ่นวานะคะพี่น้อง ตัวพาทุกคนมาหาจกเอานะคะมันดอกใหญ่เนาะ นี่ค่ะทุกคนจ้า ดอกสวยดอกงามอีหลีดีเพิ่งแน่ เห็ดเนี่ยมันคันมันออกมองใดก็ออกมองเก่าแล้วค่ะพี่น้องปีลุ้นก็ต่อกับมาจุดนี้คือเก่าแล้วเนาะจ้า เคยมาเอาจุดใดก็จุดเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็หาหมองไม้เรื่อยๆเห็ดทัดนี่มันสิออกทั่วป่าเลยจ้ามันสิออกแบบเนี้ย มันสิออกป่าแบบนี้เต็ม หาง แล้วก็หาเบิ่งเนาะค่ะมันมัน มันบ่คือเห็ดเหลืองดิค่ะเห็ดเหลืองมันสิออกเป็นจุดแต่ว่านี่มันก็สิ พุ่นนะคะพี่น้องพุ่น ต้นบลูเบอรี่ขอให้มันชุ่มชื่นค่ะมันชุ่มชื่นมันก็ออก เพราะว่า เห็ดพวกนี้มันมักมักความชุ่มชื่นนะคะ ยิ่งอากาศเย็นมันยิ่งชอบถ้าอากาศร้อนมันแห้งทันทีทันใดเลยค่ะ ดอกบัวสวรรค์แท้ๆนะพี่น้องเนาะ ดอกเงินดอกทองดีค่ะเนี่ย อุ้ยจุกออกมาก็แตก ได้แล้วค่ะทุกคน ได้ไม้เฮ็ดขาตั้งแล้วจ้ะ เบิ่งนะคะ ก็จะตัดขาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ ไปหา หักไม้เฮ็ดขาตั้งกล้องเลยจ้า เอฟ ซี ขาอนาถาแหงเนาะเนาะ นึกว่าเอาของมาหมดครบนะคะ ที่ไหนได้ ของบ่ครบ แล้วงูอีกด้วยขากล้องจ้า เบิ่งค่ะขาเห็ดอวบๆ ตอนนี้คันเป็นไปได้นะคะพี่น้องต้อก็สิไปตัดขาอยู่บ้านเนาะค่ะช่วงนี้นะคะเพราะว่ามันมืดไว ต้อก็สิ ดึงไปเรื่อยจังซี่ล่ะค่ะ แล้วก็สิเอาไปตัดขาอยู่บ้านเนาะค่ะเพราะว่าต้อต้องเอาจำนวนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่เอาจำนวนมันบ่ได้เนาะ เพราะว่าราคาเห็ดมันถูกนะคะ แค่โลละยี่สิบห้าโครนเอง เก็บใกล้ๆทางนี่แหละพี่น้องมันมืดไปไปไกลก็บ่ได้จริงๆก็อยากไปไกลทางอยู่จ้าเพราะว่า มันจัง ได้หลายเนาะค่ะพี่น้อง มันสิเป็นกอคันไกลทางอีหลีนะ คนสิย่างบ่ค่อยฮอดเนาะค่ะมันก็สิเป็นกอเป็นกออยู่เนาะจ้ะ คันใกล้ทางก็สิเก็บมันย่อมมันแย่มไปเรื่อยๆก็แล้วแต่สิดวงเนาะค่ะ บางที่ดวงใกล้ทางก็สิหนาอยู่ นี่ก็บ่ไกลทางอีหลีเดิค่ะใกล้อีหลีเด้ ย่างเข้ามากะ จุดเห็ดเลยเนาะค่ะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆดิพี่น้อง มันมันอีหลีดิเก็บเห็ดนะ คันว่าเฮ็ดงานยังบ่ดูบ่มันพอเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ต้อก็บ่ฮู้ว่าไผโทรมาแต่ต้อก็บ่ทันได้รับดอกเนาะจ้ะ ขอโทษทีขออภัยหลายๆเด้อบ่ได้รับสาย เดี๋ยวโทรกลับนะคะ เพราะว่าต้อหลากำลังหยุมเห็ดอยู่ ตัวเก็บไปยังซี่ต่อกะมีผู้ช่วยอยู่เด้อพี่น้อง ผู้ช่วยเพิ่นอยู่บ้านค่ะ ผู้ช่วยก็คือทูมัดอะพี่น้อง ปีนี้ เอฟ ซี ถามหาทูมัดกะขออภัยหลายๆเด้อจ้าเพราะว่าทูมัดงานหลายจ้าเพิ่นบ่มีเวลา อ่ามาเก็บเห็ดนำต่อเนาะจ้าปีนี้ งานเพิ่นหามรุ่งหามค่ำค่ะ ถึงสิหามรุ่งหามค่ำเพิ่นกะ พาต่อเอาเห็ดไปขาย ประจำนะคะไปขายทุกครั้งนะคะ พาเอารถขับรถไปขาย ร้านเนาะค่ะ แล้วก็เวลาต่อเล่าไปสิเพิ่งก็ไปตัดขาซอยเนาะค่ะ ถ้าเล่าเอามันก็ได้ไวดีค่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็ไปเสียเวลาตัดขาอยู่บ้านน่ะนะคะพี่น้องค่ะ มีดีมีเสียนะคะดีอย่างเสียอย่าง อืม เบิ่งค่ะ ดอกงามคักเห็ดป่านี่แม่พี่น้อง เป็นจีบเป็นจีบอยู่เรื่องแม่ ดอกเห็ดเป็นจีบค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ